วันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับช้างมีสองวันหลักค่ะ วันช้างไทย วันที่ สิบสาม มีนาคม วันที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ เลือกให้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย เพื่อรณรงค์ให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญ และช่วยกันอนุรักษ์ช้างค่ะ วันช้างโลก วันที่ สิบสอง สิงหาคม วันสากลที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตของช้างทั่วโลก ทั้งช้างเอเชีย และช้างแอฟริกาค่ะ รำลึกประวัติศาสตร์ ช้างเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ และมีบทบาทสำคัญในการกอบกู้เอกราช ยุทธหัตถี สัญลักษณ์ของชาติ เป็นวันที่ระลึกถึงการที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ มีมติเลือก ช้างเผือก เป็นสัตว์ประจำชาติไทย เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ คุณจุ๋มอยากไปดูพลายเอกชัยที่เมืองโบราณในวันช้างไทยที่จะถึงนี้ไหมคะ